สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความเห็นของเหล่าโอตะทางญี่ปุ่น อ่า ว่าคิดยังไงกับ บี เอ็น เค ที่ไปออกงานขาวแดงในครั้งนี้นะคะ ก็เรามาเริ่มจากแหล่งข่าวแรกของเราก่อนเลย จาก บี เอ็น เค Tokyo Official นะคะ เริ่มที่หัวข้อข่าวกันเลย เขาบอกว่า BNK48 เอ เค บี สี่สิบแปด ร้องเพลง Fortune Cookie ร่วมกันในงาน NHK ขาวแดงนะคะ ในส่วนของเนื้อหาด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าการร้องเพลงเริ่มต้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของเวลาญี่ปุ่น พิธีกรก็ได้แนะนำนะคะว่าจากนี้ไป เอ เค บี สี่สิบแปด แล้วก็ BNK สี่สิบแปด ที่เป็นรุ่นน้องจากกรุงเทพจะร่วมร้องเพลง Fortune Cookie กัน แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการแนะนำสมาชิกในวง เอ เค บี สี่สิบแปด กับ BNK สี่สิบแปด เป็นรายบุคคลค่ะ พิธีกรหญิงนะคะก็ได้บอกว่าจากนี้ไป BNK สี่สิบแปด ก็จะมาร่วมร้องเพลงกับรุ่นพี่ เอ เค บี สี่สิบแปด เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วพิธีกรหญิงก็ถามโมบายว่ามีอะไรจะพูดไหมคะโมบายก็ตอบว่าค่ะ จะร้องเพลงกับรุ่นพี่ แล้วหลังจากนั้นก็พูดอะไรต่อไม่ถูกด้วยความตื่นเต้น แล้วหลังจากนั้นลีโนะซาชิฮาระที่อยู่ข้างซ้ายของโมบายก็พูดปลอบมาว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ หลังจากนั้นโมบายก็พูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าได้มาร้องเพลงในงานขาวแดง งานขาวแดง ก็คือตรงนี้คือโมบายพูดซ้ำเพราะว่าเหมือนกับตื่นเต้นเลยเกิดอาการติดอ่างเล็กน้อยปะโมบายก็บอกว่าได้มาร้องเพลงในงานขาวแดงจะทำให้เต็มที่ค่ะ สุดท้ายก็พูดออกมาได้เต็มประโยคซากุไรซังก็บอกกับโมบายว่าพูดดีแล้วพูดดีแล้วอุตส่าห์พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นทำดีแล้ว แล้วซากุไรก็พูดเป็นภาษาไทยกับโมบายว่าสวัสดีโมบายก็ตอบว่าสวัสดีค่ะ ซึ่งการพูดภาษาไทยบนเวทีเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ NHK เลยก็ว่าได้ เพราะปกติเนี่ยงานเนี้ยน่าจะมีแต่คนญี่ปุ่น การที่คนไทยได้ไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ่านคำบรรยายภาพด้านล่างให้ให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า เอ เค บี อยู่ด้านซ้ายมือแปดคน ขวาแปดคน แล้ว บี เอ็น เค จะอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะเปิดด้วยเพลง Fortune Cookie นะคะ ซ้ายมือมีมิโอริ ฝ้าย มายู เจเนส kaimook เจน ปัน ส่วนด้านขวามือ นีออน music kaew pupae izutarina นิว fond แล้วก็ mewnich ตรงกลางจะมีโมบาย ส่วนตรงกลางของ เอ เค บี จะเป็นริโนะ ซาชิฮาระ ซึ่งจะร้องท่อนให้คุกกี้ทำนายกันอ่ะเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนด้านหลังจะเป็นภาพวัดและโบราณสถานของประเทศไทย รวมทั้งช้างด้วย เป็นสัญลักษณ์ว่าครั้งนี้ให้ บี เอ็น เค เป็นหลักของการแสดงในครั้งนี้ ก็จะมีภาพ two shot ของโมบายกับซาชิฮาระหลายครั้ง แสดงว่าทั้งสองคนเป็น center ร่วมกันของเพลงนี้ ซาชิฮาระร้องเพลงภาษาไทยว่าให้คุกกี้ทำนายกัน ในขณะที่โมบายจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอุรานาเตโยะ นอกจากนั้นก็จะมีการประกบคู่ของ member เอ เค บี และ บี เอ็น เค เช่น orn กับโอคาดะ jennis กับจูรินะ แล้วก็นี่จะเป็นภาพโอนิกิริของทั้งสองวงนะคะ สุดท้ายในครั้งนี้ BNK สี่สิบแปด ก็ได้แสดงในเวทีที่เป็นระดับโลก ปิดท้ายปี สองพันสิบแปด อย่างงดงาม อืมแล้วในเว็บของญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้แชร์รูปของโมบายใน ไอ จี มาด้วย และรูปสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปรวมของสาวๆ BNK48 ที่ไปร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ฟังข่าวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็มาฟังคอมเมนต์ของโอตะชาวญี่ปุ่นกันดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับ บี เอ็น เค
ความเห็นแรกนะคะ เขาบอกว่า บี เอ็น เค มันคืออะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวแม่งยังมีคนไม่รู้จัก บี เอ็น เค เหรอวะ เอ้ย อ่ะด้านล่างด้านล่างมาตอบนะคะเขาบอกว่า เอ็งไม่รู้เหรอวะ บี เอ็น เค แม่งดังจะตาย เออ นี่เนี่ยมันต้องอย่างนี้ อืม ความเห็นที่สามนะเขาบอกว่า บี เอ็น เค มีแต่เด็กสาวๆสวยๆทั้งนั้น อ่ะ ตาถึงนะไอ้นี่ โอ้จริงด้วย บี เอ็น เค น่ารัก สู้ๆ อ่า มีการเชียร์นะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความเห็นนี้ความเห็นนี้เขาบอกว่า เฮ้ย บี เอ็น เค น่ารักกว่า เอ เค บี โอเค แกใจร้ายกับ เอ เค บี เปล่า เฮ้ย บี เอ็น เค อ่ะเขาฮิตในประเทศไทยนะ ครั้งนี้เขามาร้องเพลง Fortune Cookie กับ เอ เค บี ด้วย มาดูมาดูอีกคนนึงนะคะ เขาบอกว่าเพลง Fortune Cookie นึกออกแล้ว ฟังตั้งแต่ตอนนั้นอยู่ม หก อ๋อ ของญี่ปุ่นเนี่ย Fortune Cookie มันออกเมื่อประมาณห้าปีก่อน อืม ก็นานแล้วเหมือนกัน คนญี่ปุ่นอาจจะลืมๆไปแล้วก็ได้เนาะ อีกความเห็นเขาบอกว่า บี เอ็น เค อ่ะ เขาเพิ่งเพิ่งออกเพลง Fortune Cookie มาไม่นานนี้เองบอกดีใจจังที่คนไทยชอบฟังเพลงนี้ อืม คุณยากามินะคะ เขาบอกว่า บี เอ็น เค มีแต่คนน่ารักหมดเลย ดีจังเลยนะที่มาทำงานร่วมกับ เอ เค บี เอ้ย คุณโคโนฮะนะคะ เขาบอกว่าพอเถอะ เอ เค บี เลิกเลิกทำงานได้แล้ว ให้ บี เอ็น เค มาทำงานต่อแล้วกัน น่ารักกว่าเยอะ โอ้ย อุ้ย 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 เป็น เอ เค บี นี่เจ็บเป๊บ ใจร้ายจังวะ อืม ความเห็นด้านล่างนะเขาบอกว่าสาวๆ บี เอ็น เค เนี่ย มีระดับความสวยมากกว่า เอ เค บี ทั้งหมดเลย โอ้โห แสดงว่าคนญี่ปุ่นนี่เขาชอบแนวนี้นะคะ ก็มีหลายคนเขาบอกว่าดีใจที่แบบว่า เฮ้ย เอ เค บี กับ บี เอ็น เค มาทำงานด้วยกันเนี่ยดีจังเลย อืม คุณทองโก้บอกว่าโมบายดูตื่นเต้นมากเลยเวลาพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะ คุณโอยาสุนะคะ บอกว่าครั้งนี้เห็นการแสดงของ บี เอ็น เค แล้วก็ เอ เค บี แสดงร่วมกันเนี่ย รู้สึกอยากไปเที่ยวประเทศไทยเลยทันที อ่า ดีมากจริงๆนะคะ คุณวูตี้เขาบอกว่า บี เอ็น เค ที่มาจากประเทศไทยเนี่ยโคตรน่ารักเลย อือหือ เสน่ห์ของไทยเราสุดยอดไปเลยค่ะ โอตะญี่ปุ่นโดนตกกันเป็นแถบ อืม ความเห็นสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าสำหรับเพลง Fortune Cookie ครั้งนี้เนี่ย น่ารักสนุกสนานสมกับ สมกับงานขาวแดงเลยนะคะ ได้เห็น เอ เค บี กับ บี เอ็น เค ร้องเพลงด้วยกันดีมากๆเลย อยากให้มีอย่างนี้อีก ฟังแล้วก็ดีใจเนาะ โอ้ ก็จบไปแล้วนะคะกับความเห็นของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อ บี เอ็น เค ในงานขาวแดง ก็สำหรับใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วถ้าใครมีความเห็นอะไรอ่ะสามารถคอมเมนต์มาได้ ต้องขออภัยสำหรับเสียงแหบด้วยตอนนี้เสียงไม่ไหวแล้วจริงๆ หวัดกินแล้ว ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย